สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเบิ่งทะเล ยามหน้าร้อนกันแน่เนาะ สิพาไปตามเลขของพ่อกรระยองนำค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีเลขสิให้แล้วค่ะสำหรับงวดนี้ 2 พฤษภา 65 ค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ ว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดสิให้เนาะ
ครับสวัสดีครับผม
พ่อกรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
4289 Channel ค่ะพ่อกร
ครับ
<laughs> โทรมาขอโชคขอลาภกับพ่อกรค่ะ
อ้าวได้เลยได้เลย
ค่ะ <laughs> พ่อกรสบายดีไหมคะ
โอเค สบายดีครับผม ไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้าน
ดีถือว่าปลอดภัยมากที่สุดแล้วค่ะพ่อกรถ้าอยู่ <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะ
ค่ะพ่อกร
โอเควันนี้พ่อกรขอให้แนวทางล่างไปก่อนเนาะ
เอาล่างก่อนนะคะพ่อกร
แล้วก็ ล่างก่อนแล้วก็ก่อนออก2 วันหรือ3 วันหรือ1 วันเดี๋ยวจะมีเลขสรุปบนพิเศษให้
อ๋อมีสรุป
อ่า
โค้งสุดท้ายเป็นชุดพิเศษเหรอคะพ่อกร
ใช่ตอนนี้ อ่า โค้งสุดท้ายนี้จะเป็นชุดบนแต่วันนี้ชุดล่างก็เป็นพิเศษเหมือนกัน
พิเศษล่างพิเศษบนนะคะพ่อกร
อ่า วันนี้พิเศษล่างแล้วก็ให้
ค่ะ
FC ติดตามผลงานของ 4289 แล้วพ่อกร ไป เรื่อยๆนะเพราะว่าตอนเนี้ย บอกว่าตัววิ่งไม่พลาดเลยนะล่าง
ค่ะพ่อกร
นะ เริ่มเลยนะครับวิ่งล่าง2 กับ 6ครับผม
ตัวเด่นบนล่างเลยล่างอย่างเดียวนะคะพ่อกร
ครับครับครับวันนี้ล่างอย่างเดียวครับ 2 กับ
ค่ะ
6
พ่อกรให้ 2กับ6นะคะ
2กับ 6 ครับผมจับคู่ครับผม
ค่ะ จับคู่ให้
02 06
02 06ค่ะพ่อกร
12 16
12แล้วก็16ค่ะ
26 46
26แล้วก็46ค่ะ
ครับสองคู่สุดท้ายนี่ให้ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้
ค่ะ
เด่นเลยสองคู่นี้
จัดไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะพ่อกร
จัดไว้เลยนะ FC ที่ติดตามผลงาน4289
<laughs>
Channel
ค่ะ
อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสยังนานมาทีเพราะว่าอย่ารอล็อกอันแน่นอนครับคู่สองคู่นี้
มาแน่ๆใช่ไหมคะพ่อกร
อันแน่ มาแน่ๆอันแน่ๆ 1,000,000%
อ่านแน่ๆ <laughs> ค่ะ
อันแน่ๆเลยครับผม
ค่ะถ้า
แล้วก็ยกสุดท้ายอีกวันหรือ2 วันเดี๋ยวพ่อกรโทรไปแล้วก็ ลองดูนะเพราะว่าเลขวิ่งเขาไม่เคยพลาดเลย
ค่ะได้ค่ะพ่อกร
แต่ตอนนี้นะตอนนี้เขาให้ล่างมาก่อน บนก็รอกระชับอีกนิดนึง
ค่ะ
นะ
เกาะ
มีที่มาครับบอกว่ามีที่มา
ค่ะ เกาะ ติดพ่อกรไว้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะพ่อกร
อ่า ครับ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 แล้วก็093เบอร์โทรพ่อกร
<laughs> ค่ะ 093ค่ะพ่อกร
416
416ค่ะ
6142
6142ค่ะ
ครับ
สำหรับ
นะฮะอย่าลืมครับ
ค่ะสำหรับ พี่น้อง FC ที่อยากติดต่อ
สำหรับคน ใช่ใช่ทุกคนใช้ครับติดต่อพ่อกรได้นะเรื่องตัวเลขหรืออยากเรียนสูตรเพิ่มเติมเราได้ตัวเลขของมาแล้วก็เอามาประกบกัน
พ่อกรนะคะ ค่ะ ได้ค่ะพ่อกร ค่ะ
นะ
ค่ะพ่อกร
รับรองมันมีโอกาสนะจะว่าให้เลขได้เลขดีๆมาก่อนเพราะอย่างงวดเนี้ย2
ค่ะ
กับ 6ไม่พลาดแน่นอน
ค่ะพ่อกร
อืม โอเคใครอยากได้นะ อยากเรียนเพิ่มเติมหรืออะไรก็โทรมาหาพ่อกรได้
ค่ะ <chuckles> อยาก
ก็ยินดี
ได้
แบ่งปัน
พ่อกรจัดให้นะคะ
อ่า พ่อกรจัดให้ครับยาวๆเลยครับผม
ยาวๆ <chuckles> ค่ะพ่อกร
เพราะว่า พ่อกรเองก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็แบ่งปันนะครับผมแบ่งปัน
ค่ะ
แล้วก็ชอบคิดเรื่องตัวเลขต่างๆนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ FC ที่ติดตามผลงาน 4289 ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ
โอ้โฮ
จะได้มีทีมงานกันมากขึ้น
ค่ะขอบพระคุณค่ะพ่อกร
นะ พ่อกรฝากผลงาน
ค่ะ
4289 ไว้ด้วยขอให้
โอ้โฮน่ารักที่สุด
ทุกคนที่ดูที่ชมอยู่ติดตาม
ค่ะ ค่ะพ่อกร
เลขออกกำลังกายของพ่อกรไม่ผิดหวังรับรอง 4289 จัดไปครับผม
จัดไปเกาะติดพ่อกรไว้
ครับครับครับ
ห้ามพลาด
ได้ได้
<chuckles>
ได้ได้วางตามเลย
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
ใช่ใช่ให้สังเกตดูนะเข้ามา2 งวด3 งวดแล้วตัววิ่งไม่เคยพลาดนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ติดตามไว้ให้ติดตามไว้ ของจริงครับของจริง บางทีเราบอกมากไปไม่ได้
ได้แน่ๆแต่พูดเยอะไม่ได้ใช่ไหมคะพ่อกร
ไม่เยอะไม่เยอะก็ขอให้รู้แค่นี้อยู่ที่ใจเรา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ใจเรา
ค่ะ
โอเคครับพ่อกรก็ขอฝากผลงาน
ค่ะ
ไว้เท่านี้ครับผม
ค่ะเดี๋ยว ใกล้โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวพ่อกรโทรมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะพ่อกร
ให้ได้มาก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อกร
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเมตตาให้มาแล้วเด้อสำหรับพ่อกรระยองค่ะ ล่างเด่น2กับ6ค่ะ จับคู่ให้ก็มี02 06 12 16เน้นๆก็จะมี26 46ค่ะ ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อของสำหรับพ่อกรระยองค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดี ก็ไลน์มาบอกลูกหลาน4289ได้ค่ะ เห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจั่งใดก็ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอเด้อ จะได้เป็นการแลกเปลี่ยน ตัวเลขโชคลาภกันค่ะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้พี่น้องเล่นอย่างมีสติค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่อง 4289 Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ